เนี่ย ตกลงกูจะกินไข่พะโล้หรือจะแดกไข่ตึงดีเนี่ยฮะ
อุ้ย มันคงเห็นไข่พะโล้มันคิดว่าเป็นเพื่อนขายด้วยกัน
กูว่ามันคงไม่รู้หรอกว่ามันเป็นแมวดำอ่ะ
ทำไมวะ
ถ้ามันรู้มันคงไม่กระโดดข้ามกับข้าวหรอก
แล้วมันกระโดดข้ามอะไร
ข้ามศพพ่อมึงไง
พ่อไม่ได้อยู่นี่พ่ออยู่อินเดีย
เออ กูได้ยินแล้ว ตะโกนกันอยู่นั่นแหละ อ่ะมีอะไร ไอ้กบ ไอ้ลัง เสียงดังโวยวายไม่เกรงใจ